ค่ะจะมีการจัดอบรมทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกก็คือที่หอสวดมนต์วัดสะตาแววแห่งนี้ค่ะ และจุดที่สองค่ะจะมีที่ศาลาการประเรียนวัดสายห้วยแก้วค่ะ ในการส่งเสริมอาชีพการ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีได้ดูแลเรานะครับรวมถึงในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีก็ไม่เคยทอดทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในของโครงการที่ช่วยนะครับ ต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่ง
อบรมให้ความรู้ในการส่งเสริมอาชีพสตรีและกลุ่มสตรีนะครับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนี้นะครับก็เนื่องจากว่า สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับการ ใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับความสำคัญนะครับของ บุคลากร ผมขออนุญาตเปิดการอบรม อบรมส่งเสริมอาชีพสตรีนะครับและกลุ่มสตรีในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อค้างไปชั่วขณะสร้างเป๊ปซี่ อุ้ยเป๊ปซี่ไม่ได้แล้วติดแมส
เริ่มลงมือทำ เพื่อจะได้ไม่ให้หลุด เราจะได้รู้จุดศูนย์กลาง
ตัดเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งเอาไปนะ
บรรยากาศอากาศดีด้วย สามารถที่จะนั่นได้
มันพันกัน
ใครที่คิดเข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลย
อันนี้
เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วพันแล้วมันจะไม่ต่อเนื่องไงมันจะไม่สุดทางเลยแล้วก็ ทีละหนึ่งรอบเนาะ